วันนี้ ที่วันนี้เราจะไปที่ Sembawang God of Wealth Temple นะครับ อันนี้เป็น โซนเหนือสุดของสิงคโปร์ เรานั่งมาจากไชน่าทาวน์เนี่ย ก็ใช้ สาย downtown หรือใช้ downtown เนี่ยไม่จำเป็นไป ไปสายที่ไป ใช้ดาว downtown ไปลงที่นิวตันก่อน แล้วตอนที่นิวตันเนี่ยจึง ต่อสายสีแดงคือ North South Line เนี่ยมาลงที่นี่ Sembawang Station อยู่ตรงซันพลาซ่าพอดี เดี๋ยวขอใช้วิธีการเดินนะครับ จริงๆไปด้วยรถบัสก็ได้ ดีที่ทางเดินมีทำเป็นร่มไปดีมากเลย เดินไกลหน่อย แนะนำว่านั่งเป็นบัสก็ได้ครับ จุดนี้น่าจะเป็นจุดที่ขึ้นรถบัสได้ก็คือสายเก้าหกสองนะที่เราเห็น ไปได้ รถไฟเนี่ยหลังจากออก นอกตัวเมืองหลักๆแล้วนะครับก็จะเริ่ม เริ่มขึ้นมาเป็น เป็นสกายเทรนนะครับ ส่วนใหญ่เท่าที่เห็นก็มักจะเป็นพื้นที่อยู่อาศัยนะ เป็น แต่เป็นที่อยู่อาศัยเป็นหลัก เดี๋ยวจะบันทึกเป็นช่วงๆนะ ใครเดินมันก็ได้คุ้นคุ้นตาหน่อย ทำไมมันสงบอย่างนี้ มันเป็น community ขนาดใหญ่นะ เวลาเย็นๆเช้าๆเนี่ยคงจะคึกคักน่าดู เพราะมันมีที่อยู่อาศัยหมดอะ อ๋อฝั่งตรงข้ามมี food court ระหว่างทางเจอ food court อีกที่แล้ว เฮ้ยเราตรงมาอย่างเดียวเลย ไม่ต้องกลัวหลง ดูจาก ดูจากพวกเสาอะไรพวกนั้น อาจจะใกล้ใกล้บริเวณ ช่องแคบไม้ขาวก็ได้ วัดเราน่าจะอยู่ไปทางซ้ายนู่นเห็นไกลๆนู่นไหม ที่มีหลังคาคล้ายของจีนหน่อย เอาแกร็บฟู้ดไปขับอย่างนี้บ้างไหม เอาละถ้าเผื่อเดินมาถึงท่าที่มี รถมินิบัสจอดเยอะๆแกเป็นลานเลย แอชมิรัส ก็จะเห็นป้าย เลี้ยวซ้ายตามป้ายไปเลย ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงนะครับ ที่นี่ก็คือไท่สุ่ยก็คือก็คือเทพเจ้าไฉ่สิ่งเอี๊ยะที่เราคุ้นเคยกันดีครับ ซึ่งก็จะมีพิธีกรรมการฝากชะตาสำหรับปีชง เหมือนเมืองไทย เดี๋ยวเราค่อยๆดูทีละขั้นตอนนะครับว่าเขาทำกันยังไงบ้าง ขณะจุดไหว้น่าจะอยู่ด้านหลังนะครับ ก็มีชุดไหว้นะครับสี่เหรียญ ไหว้ธูปสามดอกแล้วก็มาปักตรงนี้นะครับอธิษฐาน ส่วนชุดสองเหรียญนั้นมันก็จะประกอบด้วย กระดาษไหว้ใบชาขนม ก็เปิดประมาณนี้ เปิดประมาณนี้ไม่ยากครับ เดี๋ยวเราก็นำกระดาษเผามาด้านข้างนะครับ มาที่ลานนี้ ก็จุดแล้วก็เผาอันนี้ก็เขาเตรียมพื้นที่ไว้ให้แล้ว ด้านหลังก็จะมี เสือ นะครับแล้วก็อาจจะมี มีเทียน ชุดเทียน ถวายด้านหลัง ส่วนจะทำบุญประเภทไหนก็ดูตามที่ป้ายราคาได้ ก็ ไม่ยุ่งยากครับ ง่ายๆง่ายๆ สบายๆ ขอให้รวยๆเฮงๆกันทุกคนครับ เดี๋ยวก็ ยังมีพื้นที่ให้ชมอยู่นะ ก็คือขึ้นไปที่วัดตัววัด เดี๋ยวไปดูกัน มาดูดวงแต่ละท่านนะครับ พี่เสือ พี่กระต่าย มีศาลพระพรหมนะครับ มีทางขึ้นมาด้านบนนะครับ ก็มาสักการะ โอ้งดงามเลยครับ น่า น่าจะเป็น พระโทพระโพธิสัตว์นะ มีองค์เทพคอยคุ้มครอง อันนี้น่าจะ ท่านกวนอู ตอนกลับจากศาลเจ้านี่มารอรถเมล์ที่ป้ายนี้ได้เลยนะครับ ต้องรอเขาหน่อยนะครับรถเมล์ ยังไม่รู้ ที่สถานีรถไฟฟ้าก็มี food court นะ ชื่อกอปีเตียม โอ้ มีเยอะเลยล่ะ